คลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนนะคะมาอัพเทรนด์หุ่นยนต์ดูดฝุ่นยุคนี้ ซึ่งเทคโนโลยีของเขาพัฒนามาไกลมากเลยรู้ป่ะ วันนี้นะคะซีเอาตัวใหม่ล่าสุดมาพรีวิวแค่ไฮไลท์เด็ดๆให้ทุกคนได้ดูกัน เริ่มที่ของซีก่อนเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นระบบขัดถูพื้น มีชื่อว่า Roidmi Eva ตัวท็อปเลย ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ ฟังก์ชันครบทำงานแบบ all in one ขัดถูดูดฝุ่นครบในตัวเดียว คือเขามีระบบ self washing ซักผ้าถูด้วย self cleaning เก็บฝุ่นเก็บฝุ่นเก็บฝุ่น เข้าไปอยู่ในเครื่องเดียวกันเลย ซึ่งหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วๆไปนะคะ มันยังไม่มีใครที่ทำได้ all in one ขนาดนี้ แถมยัง self drying สามารถอบแห้งได้อีกด้วย การทำงานเริ่มต้นจะเริ่มจากการเดินทำความสะอาด การขัดถูพื้นแบบหมุนๆๆๆแล้วก็มีแรงกดมาพร้อมกันกับการดูดฝุ่น เรียกว่าคือแบบพื้นคุณนี่สะอาดหมดจดเลย แล้วเมื่อเครื่องนะเดินไปทั่วทุกพื้นที่แล้ว มันก็จะเดินกลับมาชาร์จเองแบบ self cleaning ตัวเอง self washing ตัวเองอัตโนมัติ แล้วเขาก็จะคอยกลับมาซักผ้าถูไประยะระยะค่ะ เพราะว่าผ้าถูพื้นมันจะได้ไม่ลากอะไรสกปรกสกปรกไป คือมันเน้นเป็นหุ่นยนต์ตัวเนี้ยคือมันดูดฝุ่นได้ก็จริง แต่คืออย่าไปคาดหวังแรงดูดที่มันแบบรุนแรงมากดูดเศษแก้วอะไรเต็มที่มันไม่ขนาดนั้น คือสิ่งที่มันเก่งเนี่ยก็คือเก่งด้านการถูพื้น ระบบการซักผ้าถูเขาเนี่ยบอกได้เลยว่า Roidmi Eva ตัวนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าซักผ้าถูด้วยระบบการหมุนปั่นขยี้สิ่งสกปรกพวกคราบเหนียวที่ติดมากับผ้าถูเนี่ยก็เลยจะสะอาดเหมือนมีคนมาซักให้ ยังไม่หมด อบแห้งด้วย
อบแห้งด้วย
คืออบแห้งด้วยเรียบร้อยเลยค่ะ จบขั้นตอนเป็นไง
เรียกว่าปุ่มเดียวจบเลยเหรอ
เครื่องถูทั้งดูดไม่ต้องไปซักผ้าอะไรให้เขา ทุกอย่างสะอาดครบจบที่ตัวเดียว ถึงเรียกว่าเป็นรุ่นท็อป
มาดูของแจนกันบ้างดีกว่าค่ะ ของแจนเรียกว่า Red Rose G10 นะคะ เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบถูสั่น
ถูสั่นคือถูไปแล้วแบบสั่นๆๆๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่เป็นเลเซอร์ 6 ใน 1 อันเลย รุ่นรองท็อปนะคะ ที่ความสามารถเนี่ยดีราคาจับต้องได้เรียกว่ารวมทุกขั้นตอนในการทำความสะอาดเนี่ยไว้ในเครื่องเดียวเลยค่ะ ส่วนตัวเครื่องจะมีระบบ Self Washing อย่างเดียว ไม่มี Self Cleaning เหมือนของ PC จริงๆอ่ะเท่าที่จะลองใช้มาจะต้องบอกพี่ตรงๆเลย เพราะว่าหุ่นยนต์อันนี้มันจะเหมาะสำหรับบ้านอ่ะที่เราทำความสะอาดมาแล้วในระดับหนึ่งแล้วมันก็จะช่วยทำความสะอาดให้อีกระดับหนึ่งแต่ก็ทดแทนมาด้วยฟังก์ชันที่โดดเด่นมากเลย เหมาะสำหรับยุคนี้ค่ะ เพราะเขามีระบบสร้างน้ำยาฆ่าเชื้อแบบออร์แกนิกเลยนะคะ
อะไร สร้างหรือฉีดคือสร้างเลยเหรอ
สร้างเรียกว่าแบบบ้านเนี่ยสะอาดปราศจากเชื้อโรคเลยการถูมี3แบบมีอันที่1ถูแบบพื้นแบบสั่นใช่ไหมถูเพื่อขจัดคราบอันที่2ถูแบบตัววายเขาจำลองมาจากการถูพื้นของคน
สรุปมัน
อันที่3เนี่ยเป็นถู2รอบถูเพื่อความสะอาดให้มันสะอาดหมดจดเลยค่ะ แต่ว่าเครื่องนี้นะจะซักผ้าถูแบบการสั่นตีผ้าแรงๆสั่นๆแล้วก็มาพร้อมกับแทงน้ำดี แล้วก็แทงน้ำเสียอยู่ข้างบนตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ครอบคลุมกับทั่วบริเวณบ้านของเราอย่างแน่นอนเลย แต่ว่าเมื่อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยทำความสะอาดบ้านแล้ว มันก็จะกลับมาซักผ้าถูเนี่ยที่ตัวของมันเอง แล้วก็สุดท้ายมันก็จะเป่าผ้าถูแห้ง แต่แค่มันไม่มี self cleaning ก็คือมันไม่มีการเอาฝุ่นออกจากตัวมันเองว่าง่ายๆนั่นแหละ
อ๋อ สรุปเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบประสิทธิภาพการถูพื้นจากที่ได้ทดลองมานะคะ จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นระบบขัดถูพื้นเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดที่เหนือกว่าระบบถูสั่นอย่างชัดเจน ด้วยแรงกดเอยรอบหมุนเอยมันจะช่วยทำความสะอาดคราบสกปรกหรือว่าอะไรที่เหนียวๆได้เหมือนการขัดพื้นนะนึกออกไหมระบบถูสั่นเนี้ย
ก็ดีเหมือนกัน
คือ ก็โอเค
ใช่ แต่มันแบบสั่นเบาๆนึกออกปะแต่แรงกดมันมาจากน้ำหนักของตัวเครื่องไงมันเลยทำให้ความสะอาดมันสะอาดมากกว่าค่ะ แต่ว่าพอสั่นๆมันก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าของพี่
หมายถึงว่าไม่ดีในแง่ของการขยี้คราบสกปรกออกไปจากพื้น
ถ้ามันเหนียวมากๆเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้แบบเต็มที่เหมือนพี่
แต่ความหลากหลายในฟังก์ชันของการถูก็มีของมันอยู่นะคะ
เอาเป็นว่าคุณภาพเนี่ยค่ะก็ตามราคาเลยค่ะพี่ซี ตัว Red Rose G10 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 19,990 บาท แต่ถ้าใครมีงบเต็มๆ ก็ต้องไปที่ตัวของพี่ซีเลย
ตัวท็อปนะคะ นั่นก็คือ Roidmi Eva นะคะ งบประมาณอยู่ที่ 29,990 บาทค่ะ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปในตอนนี้ได้ครบทุกฟังก์ชันตั้งแต่ดูดฝุ่น ถูพื้น ขัดพื้น ไปจนถึงกลับมาซักผ้าถูพื้นและอบผ้าถูพื้นของตัวเองให้แห้งสะอาดเพื่อต่อยอดในการกลับไปถูใหม่ได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่กำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นใน generation ของปี 2022 ซีเชื่อว่า 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวที่ล้ำมากๆในตลาดที่อาจจะเป็นตัวเลือกของคุณได้ค่ะ
เอาเป็นว่านะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ก็ไปดีกว่า